สวัสดีค่ะมื้อนี้บอสหนิงจะมาอัปเดตบ้านคุณนายทองม่วนนะคะ นั่นก็คือคุณแม่ของบอสหนิงนั่นเองนะคะ บอสหนิงจะมาเว้าเรื่องราว story นะคะครอบครัวของบอสหนิงแล้วก็บ้านหลังนี้ให้ฟังเนาะนะคะ อันดับแรกเนี่ยขอบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้บอสหนิงเคยคิดว่าจะเฮ็ดเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะตอนเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วนะคะ คุณพ่อบอสหนิงน่ะเพิ่นตั้งเสาเอกเสาโท บ้านเรียบร้อยแล้วน่ะเพิ่นกะ ผ่านไปประมาณ 2 เดือน หลังจากนั้นเลาก็เสียชีวิตจากโรคหัวใจล้มเหลวแบบกะทันหันนะคะ ตอนที่คุณพ่อของบอสหนิงเลาเสียชีวิตน่ะเพิ่นอยู่ระยองนะคะเพราะจริงๆแล้วครอบครัวบอสหนิงน่ะอยู่ระยองนะคะ ทุกคนมีบ้านมีที่ดินมี พี่ๆทุกคนอยู่ระยองกันหมดนะ แต่อุดรเนี่ยเป็นความฝันของ คุณนายทองม่วนนะคะเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นผูกพันจังหวัดอุดรนะคะเพิ่นรู้สึกผูกพันตรงนี้เพิ่นก็อยากมาทำ บ้านอยู่กับ เอิ้นว่าเป็นบ้านพักต่างจังหวัดกันแล้วกันเนาะนะคะ จริงๆแล้วอยู่อุดรเนี่ยครอบครัวบอสหนิงก็จะมีบ้านหลังใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นที่เป็นบ้านรวม เวลาเฮาแบบมีงานมีบุญนะคะ หรือว่างานปีใหม่งานสงกรานต์เนี่ยเฮาก็จะ มาพักอยู่นั่นร่วมกันนะคะ แต่คุณแม่เลาก็จะบ่ชอบไง เพิ่นรู้สึกว่ามันวุ่นวายนะคะ เราต้องการบ้านแบบส่วนโตของเรานะคะ เพราะว่าคุณแม่ทองม่วนเนี่ยเลาจะเป็นคนเยอะนะคะ บ้านจัดสรรก็บ่มักเด้บ้านหลังน้อยก็บ่มักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้อง VIP ค่ะ <laughs> อันนี้ เว้าความตลกของนางให้ฟังนะคะ เลาเป็นคนที่แบบว่าข้อดีก็คือเฮ็ดให้ลูกๆได้พัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะได้กระตุ้นความทะเยอทะยานแล้วก็ความอยากนะคะการพัฒนาตัวเองเพื่อเติมความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่สำคัญเราก็ได้พัฒนาในการด้านทักษะของการหาเงินนะคะทุกคน ซึ่งบอสหนิงก็ต้องขอขอบคุณพ่อกับแม่บอสหนิงนะคะ ที่เพิ่นสอนให้บอสหนิงน่ะเป็นคนตั้งใจเรียนพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ให้พัฒนาด้านหาเงินเก่งๆนะคะ อันนี้บอสหนิงก็ชอบมาก เพราะว่าแม่ของบอสหนิงเพิ่นเป็นคนชอบค้าขายนะคะ ทักษะการค้าขายเพิ่นก็จะถ่ายทอดให้บอสหนิงโดยตรงเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะห้องครัว ใหญ่พอสมควรนะคะก็เหมาะแหละเหมาะสำหรับ คุณแม่ของบอสหนิงเนาะเพิ่นอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทำยังไงให้งบประมาณไม่บานปลายเฮาก็จะต้องมีคนดูแล ระบบหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเนี่ย พี่ชายบอสหนิงเพิ่นเป็นวิศวะ เพิ่นจะออกแบบเอง อุปกรณ์ต่างๆ ยี่ห้อหยังอันใด ลาวจะเป็นคนที่ควบคุมนะคะ ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดีลกับช่างที่ทำบ้านโดยตรง หลังจากนั้นช่างก็จะต้องไปเบิกเงินกับเสมียนนะคะ บอสหนิงก็จะมีเสมียนที่คอยมาเช็คตรวจบ้านให้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ให้ทีมช่างเนี่ยเบิกงบประมาณกับเสมียนได้นะคะ แต่ว่าเสมียนก็จะต้องมาเช็ครายละเอียดต่างๆนะคะ ความคืบหน้าของการทำงานว่าเรียบร้อยหรือว่าบ่เรียบร้อย แล้วก็เวลาไปซื้อสินค้าก็จะต้องตรวจเช็คนะคะ บิลต่างๆ ตรงตามเป้าบ่ ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อกระเบื้อง หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เฮาสั่งเนี่ยได้ตามเป้าที่เฮารีเควสต์หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เฮาจะต้องมีคนให้ความสำคัญในการตรวจงานหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่บ่มีความรู้ก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่บ่มีความรู้เอามาคุมงานก็บ่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงเห็นหลายคนเวลาทำบ้านมักจะให้พ่อกับแม่ที่บ่มีความรู้เนี่ย เป็นคนคุมงานดูงานหน้าบ้านหลังบ้าน ซึ่งจริงๆ แล้วน่ะ ผู้เฒ่าอ่ะเพิ่นบ่มีความรู้หรอกค่ะ ยกเว้นว่าเพิ่นสิมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องให้คนที่มีความรู้น่ะเข้ามาซอยนะคะ บ้านถึงจะออกมาได้สำเร็จตามเป้านะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยเฮาต้องเข้าใจว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายแฝงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องให้ความรอบคอบมากๆ นะคะ เพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านเนี่ยมันจะต้องแข็งแรงนะคะทุกคน เหล็กก็ต้องได้มาตรฐาน คานนะคะ โครงหลังคา สิ่งต่างๆ เนี่ย สิ่งเหล่าเนี่ยมันจะต้องได้คุณภาพทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญนะคะ เงินน่ะกว่าเฮาจะหามาได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเฮาจะใช้ เฮาก็ต้องมีความรอบคอบ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนค่ะนะคะ ครอบครัวบอสหนิงกะจะแบบนี้นะคะ ต้องให้ความสำคัญทุกด้านนะคะ เฮาถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ในยุคนี้ค่ะทุกคน